ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนาย เข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้ เราจะทำนาย เราจะพยากรณ์ดวงชะตา ราศีมีน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีน ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายน ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวท่าน ยิ่งเริ่มกันตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน มีเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงกับท่านอย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งท่านจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ และส่วนหนึ่งดวงชะตาของท่าน พื้นฐานเกณฑ์ดวงของท่าน มีการปรับ มีการเปลี่ยนดวงชะตา ราศีมีน ตัวท่านนั้นมีโอกาสจะพบเจอกับเรื่องที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง หรือแม้แต่บางเรื่อง บางสิ่งที่เป็นเรื่องที่ท่านรอคอย มีโอกาสจะปรากฏให้ท่านพบ ให้ท่านเจอ ก็ถือว่าในตอนนี้ดวงชะตาของท่านจะปรับจะเปลี่ยนและค่อนข้างที่จะเหวี่ยงแรงเลยทีเดียว สำหรับดวงชะตาของราศีมีน ต้องบอกว่าให้ท่านโฟกัสในสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ยิ่งในวันที่ สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไป ดวงชะตาท่านจะมีการปรับมีการเปลี่ยนอย่างแน่นอน ชาวราศีมีน สิ่งที่ท่านรอ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ท่านรอคอย มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงเร็วๆวันนี้ สำหรับดวงชะตาชาวราศีมีน ในช่วงถัดจากนี้ไป เกณฑ์ดวงของท่าน มีโอกาสที่ท่านจะได้เจอในสิ่งที่ท่านรอคอย หากจะพูดถึงเป็นเรื่องการงาน ชาวราศีมีน มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะมีความคิด จะมีไอเดีย หรือท่านมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้เดินทาง ไปยังสถานที่ต่างๆ ได้พบได้เจอ ได้ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ทำให้ท่านนั้นได้เรียนรู้ได้ความรู้ ได้วิชาติดเนื้อติดตัวกลับมา ต่อยอด เป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพพิเศษ ทำให้ตัวท่านนั้นในช่วงวันที่ สิบสอง มิถุนายน หรือในช่วงวันพฤหัสเป็นต้นไป มีโอกาสที่ท่านนั้นจะมีความคิดความอ่านที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน ท่านมีโอกาสมีเกณฑ์สูง ที่จะมีอาชีพเพิ่มถึงแม้ว่าตัวท่านนั้นจะเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ก็จะเป็นการเหน็ดเหนื่อยที่ท่านมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข ชาวราศีมีน ในช่วงถัดจากนี้ไป มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับช่องทางการทำเงิน ไม่ว่าจะด้วยความคิดความอ่านของตัวท่านเอง หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นไปพบไปเห็น ไปเจออะไรมานำพาเป็นช่องทางการทำมาหากิน สุดท้ายชาวราศีมีนตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากการทำอาชีพใหม่ๆเพิ่มขึ้น มากกว่าหนึ่งหรือสองช่องทาง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่าน เกี่ยวกับการงานที่ท่านนั้นได้พบได้เจอ ชาวราศีมีน อาชีพเสริม หรืออาชีพพิเศษที่ท่านคิดค้นนั้น อาจจะเป็นแค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะไม่ยืนยาว แต่ก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ท่านได้เก็บได้ออม เห็นเงินเห็นทอง ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีมีนจะเก็บเงินเก็บทองได้ ได้อาชีพเสริม อาชีพพิเศษ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และสำหรับชาวราศีมีนท่านใด ตอนนี้ยังรองาน รอเรียกตัวมีโอกาสมีเกณฑ์ ที่สิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะสิ้นสุด จะจบลง ชาวราศีมีนมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะถูกเรียกไปทำงาน เรียกไปสัมภาษณ์ หรือแม้แต่คนไกลจะมีข่าวดีมาฝาก ให้ท่านนั้นได้เข้าไปช่วยงาน ร่วมงาน ดึงตัวท่านเข้าไปเป็นทีมเวิร์ก เข้าไปเป็นทีมเข้าไปช่วยทำงานด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในช่วงถัดจากนี้ไป หากถามถึงการงาน ชาวราศีมีน ท่านจะพบเจอกับเรื่องที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นทำงานประจำ รับราชการ หรืองานเอกชน ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้น ได้รับโอกาสดีๆ จากหัวหน้า ผู้บังคับบัญชา จับยัดมาให้ หรือแม้แต่จะเป็นโอกาสหรือตัวของท่านนั้น จะได้รับโอกาสดีๆ ถือว่าชาวราศีมีนตัวท่าน จะได้รับโอกาสแบบฟุกๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีมีนในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ท่านนั้นจะพลิกผัน ดวงชะตาท่านนั้นก็จะปรับขึ้น ก็ถือว่ามีดวงที่จะมีเกณฑ์อยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม หลายสิ่งหลายอย่าง ในช่วงถัดจากนี้ไป หากจะพูดถึงการงานนั้น จะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องการเงินในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป หากก้าวข้ามวันพฤหัสที่ สิบสอง มิถุนายน การเงินของท่านนั้นจะเริ่มฟื้น จะเริ่มตื่นตัว ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ จะมีเกิดขึ้นกับตัวท่าน ไม่ว่าตัวท่านจะพบเจอโชคลาภในรูปแบบใด สิ่งที่อยู่รอบตัวท่านนั้น ถือว่าเป็นมงคล จะนำพาโชคลาภมาให้ท่าน ท่านพบท่านเจอมีโอกาสที่ชาวราศีมีนนั้น จะได้โชคลาภในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ชาวราศีมีนท่านใดที่ประกาศขายสินค้า ทรัพย์บางสิ่งบางอย่าง ที่ติดไม้ติดมือมา จะเปลี่ยนถ่ายโอน อยากจะขายอยากจะปล่อยให้ผ่านมือ มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ตั้งโต๊ะเจรจา หรือแม้แต่จะมีกลุ่มคน จะมีบุคคลที่มีความสนใจในสินค้าของท่าน เข้ามาเจรจาต่อรอง ซื้อขาย มีโอกาสที่ท่านนั้นจะปิดดีล ปิดจ็อบได้สำเร็จ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้จับเงินก้อน ได้ถึงเงินปึกสำหรับชาวราศีมีน ดวงการเงินของท่านจะฟื้น มีแต่เก็บ มีแต่ออม รายจ่ายต่างๆนั้น ท่านจะสามารถควบคุมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นมงคล เกี่ยวกับการเงินของท่าน ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีมีนท่านใด มีเงินเก็บ เงินออม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ในเร็ววันนี้ ชาวราศีมีนดวงของท่านนั้นจะดีวันดีคืน จะปรับไปในทิศทางที่ดี เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นปัญหา เรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านนั้นกังวลใจ อยู่ในช่วงที่ท่านนั้นผ่านมาท่านจะสามารถพบเจอกับทางออก ก็เปรียบเสมือนว่าท่านพบเจอกับแสงสว่าง ปลายอุโมงค์ ชาวราศีมีนตัวท่านนั้น ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหา เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการเงิน หรือความเป็นอยู่ ชีวิตรอบตัวท่าน ในช่วงถัดจากนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวท่านเอง ไม่ว่าจะด้วยเรื่องการเงิน เรื่องการงาน เรื่องรอบตัว สิ่งที่อยู่รอบตัว หรือแม้แต่จะมีคนกลางเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาแก้ เข้ามาเป็นคนกลาง คอยประสานให้ เรื่องราวต่างๆที่สะดุดที่ติดขัดนั้น ท่านสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นต้นไป ชาวราศีมีน อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่ติดขัดนั้น ท่านจะสามารถเคลียร์ ท่านจะสามารถแก้ไขได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะสบายอกสบายใจ สำหรับชาวราศีมีน ในเรื่องที่สาม ชาวราศีมีน ท่านใดในช่วงกลางเดือนมิถุนายน เป็นต้นไป ตัวท่านนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงที่ห่างหายกันไปนาน นำข่าวดี นำเรื่องมงคลมาฝากท่าน หรือแม้แต่เป็นญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ห่างไกล มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมา มีบทบาทในชีวิตของท่านอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีราศีมีน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงการงานของท่านเปิด สำหรับวันนี้ช่องใบบัวบุญ channel กราบสวัสดีค่ะ